สบายดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาขับมอไซค์เที่ยวหน้าเขื่อนนะครับที่เมืองเฟือง Let's go ทุกคนไปดูกันครับ ถนนดีนะครับทุกคน แต่ว่าทางขึ้นไปหน้าเขื่อนนี้จะ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่า
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมเอา versys สามร้อย นะครับ มาลองถนนที่เมืองเฟืองนะครับทุกคน อันนี้ทางขึ้นเขื่อนนะครับ โอ้ฟิวมากทุกคน ผมจับมือถือนะครับ มันไม่ได้เอากล้องมา ก็เลยแบบลำบากนิดหน่อยจับไปถ่ายไปด้วย ถนนนี่ ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้านบนนะครับเจ้าน้อง versys ขับดีครับประหยัดน้ำมัน ครับทุกคน ดูนะครับ อันนี้บนด้านบนเขื่อนนะครับ ทุกคนเขื่อนน้ำลีกนะครับ โซนกันเทนะครับทุกคนไม่ได้ไกลนะครับขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแป๊บเดียวถึง ถนนนี้ค่อนข้างทุกคน อันนี้เขาทำประมงกันนะครับอยู่ที่นี่ บางคนก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ตรงนี้นะครับหาปลา มีรายได้เข้าครัวเรือนนะครับทุกคนอันนี้บ้านเขา ครับ หาปลานะครับเขาทำเพื่อหาปลา ปีก่อนนี่ผมก็มานะครับผมเอารถเอ่อเป็นคาวาซากิมานะครับเป็น เอ่ออีกรุ่นครับ โอ้ถนนนี่ครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงด้านบนแล้วนะครับทุกคนอันนี้เป็นบ้านนะครับครั้งก่อนตอนที่ผมมาน้ำจะขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับทุกคน แต่ตอนนี้น้ำมัน ลงอันนั้นเป็นเรือนแพนะครับทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้ทุกคนดู ครั้งก่อนเนี่ยน้องชายผมมารีวิวนะครับ โอ้เรือนนั้นจมนะ มีไฟฟ้า สวยครับด้านบนก็ เดี๋ยวผมมาขอรีวิวนิดหน่อยนะครับเจ้า versys สามร้อย นะครับอันนี้ผมเพิ่งซื้อครับทุกคน ถามว่าการใช้งานนี่โอเคไหมผมตอบตรงนี้เลยครับทุกคนทนครับ แรงทน ขี่ดีครับทุกคน ถนนนี่เกาะดีเลยทุกคนครับ ประหยัดน้ำมันนะครับทุกคนผมแนะนำไซส์รุ่นนี้หกร้อยห้าสิบอืม ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบความเร็วมากนะผมคิดว่ารุ่นนี้โอเคกว่าทุกคนครับร้อย สามสิบนี่ผมว่าเออได้เลย ครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวผมจะลง พาทุกคนไปดูสัมภาษณ์คนนิดหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับ ผมอาจจะไม่ได้บินโดรนนะครับทุกคนเพราะว่า มันใกล้ค่ำแล้ว แล้วสัญญาณที่นี่ก็ไม่ไม่แรงด้วย นี่เขาเรือหาปลา สบายดี มีคนมาเที่ยวบ่ช่วงนี้ อ๋อ น้ำนี่ปีนี้ซ้ำนี้เลยแม่นบ่ น้ำประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ที่นี่อยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องไม่ได้ ต้องไปช่วยกันครับทุกคน ทุกคนครับเอาเป็นว่าผมรีวิวเป็นสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับ รถ Versys นี้แนะนำนะครับดีทุกคน ขนาดผมขี่หกร้อยห้าสิบผมมาเปลี่ยนไซส์ตัวนี้เลยเพราะน้ำมันมันประหยัดมากประหยัดกว่าเยอะเลยครับเพราะว่าที่ลาวน้ำมันคือทุกคนรู้แพงน้ำมัน ผมก็เลยมาใช้ตัวนี้คือคุ้มค่าทุกคน อันนี้ก็เป็นที่หน้าเขื่อนนะครับ แต่ผมจะได้กลับแล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นบ้านของเขาที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อากาศดีครับทุกคน เย็นไหมก็ปกตินะครับ ผมมีโอกาสผมอยากนั่งเรือชมแบบเขตนี้ดูนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีน้ำตกสวยแต่เขาบอกว่าไกล อยากลองถ้ามีโอกาสนะครับ ครับทุกคนขอบคุณที่รับชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับถ้าสำหรับคนไหนที่ต้องการมาเที่ยวลาวสอบถามผมได้นะครับทุกคนผมทำทัวร์ที่ลาวนะครับ ทัวร์มาสองคนจัดได้นะครับเป็นทัวร์รถตู้แล้วก็ทัวร์รถเป็นทัวร์ส่วนตัวนะครับคนไทยมาเที่ยวลาวมาเที่ยวกับผมได้นะครับ seeker trip ครับเที่ยวลาวกับ seeker trip ครับขอบคุณมากครับ
คันมีเงินมีทองหากมีคือเขามันคงสิเข้าท่า ขี่บ่ถึกปองเลยมาลีให้อยู่ทุ่งนา บ่ได้มีเงินเป็นล้าน